ข้อห้ามเมื่อคุณมีเพื่อนขี้อิจฉา การมีเพื่อนขี้อิจฉาอาจบั่นทอนใจคุณได้ เพื่อปกป้องตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่คุณห้ามทำ 1. ห้ามโอ้อวดหรือเปรียบเทียบ การอวดความสำเร็จจะยิ่งกระตุ้นความอิจฉาทำให้สถานการณ์แย่ลง 2. ห้ามเก็บทุกคำพูดมาคิดมาก คำพูดเหน็บแนมของเขาคือพลังงานลบ อย่าเก็บมาใส่ใจให้ตัวคุณเองต้องรู้สึกแย่ 3. ห้ามพยายามเปลี่ยนแปลงเขา คุณเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้ เสียเวลาเปล่าๆ โฟกัสที่วิธีรับมือดีกว่า 4. ห้ามเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากเกินไป ระมัดระวังในการเล่าเรื่องความสุขหรือความสำเร็จ เพราะอาจเป็นช่องให้เขาใช้มาทำร้ายคุณได้ 5. ห้ามปล่อยให้เขามาบั่นทอนคุณค่าของคุณ คุณมีคุณค่า อย่าให้ความคิดเห็นลบๆของเขามาทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเอง 6. ห้ามละเลยความรู้สึกของตัวคุณเอง ถ้าคบแล้วไม่มีความสุข ไม่ควรเก็บรักษามิตรภาพที่มีผลทำให้สุขภาพจิตของคุณแย่ลง